ครับเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2023-24 เลกแรกสัปดาห์ที่ 2 ครับ ไปที่สนามกีฬาแห่งชาติปทุมวันนะฮะ ก็ใกล้ๆกับเมื่อสักครู่นี้ครับ แชมป์เก่านครราชสีมาคิวมินซีวีซีครับ เสื้อสีน้ำเงินที่นัดแรกเปิดซีซั่นด้วยการ
ชนะรองแชมป์ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟไป 3-1 นะครับ
ครับ
เจอกับเกาะกูดคาบาน่า A4S เกมแรกเนี่ยเกาะกูดคาบาน่าเนี่ยเอาชนะเกษตรศาสตร์มา 3 เซตรวด
แล้วก็เกมนี้ครับนครราชสีมาคิวมินซีส่งทีมชาติออกสตาร์ทเป็น
นะครับ
6 คนแรกนะครับนำโดยกฤษดานินสวัยบุญยฤทธิ์วงทรอนุรักษ์พันรำวันชัยทัพวิเศษครับร่วมกับ 2 นักวอลเลย์บอลอุซเบกิสถานอาซิดเบกพุชโครอฟแล้วก็อิสลอมจอห์นโซบิรอฟครับ
ว่านะครับนักกีฬา 6 คนแรกของนครราชสีมาคิวมินซีนี่ ถ้าไปไหนนี่อยากจะไปกับคุณอนุรักษ์พันรำนะครับ
ทำไมฮะ
ครับผม <laughs> ถ้าทางจะไม่เมื่อยนิ้ว
โอ
เอาไปที่เกาะกูดคาบาน่า
้
A4S นะครับนำโดย 2 ดาวตบทีมชาติไทยมาวินมณีวงศ์จักรภพแสงสี
ครับ
คู่นี้เดือดครับต้องหวดกันถึง 5 เซตก่อนจะเป็นแชมป์เก่านครราชสีมาคิวมินซีแมวปีศาจชนะไป 3-2 เซตนะครับก็ 21-25 25-9 25-22 26-28 15-12 นะครับก็เรียกว่าแม่เก็บชัยชนะ 2 นัดติดต่อกันเกมต่อไปในสัปดาห์ที่ 3 เลกแรกเกาะกูดคาบาน่าเจอกับ RSUVC 9 โมงเช้าในวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายนส่วนนครราชสีมาคิวมินซีแมวปีศาจนี่ไปเจอกับวิทยาลัยนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอ
ครับ
แข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนเวลาเที่ยงตรงครับ
จากในโร